อยู่ครับทำกับข้าวเยอะจัง
อ๋อมันมี อีเจ
บ่แม่นของหนูค่ะ
แมนเนี่ย
มันมีมีแต่ของอยู่
ของอีหลา
บ่แม่นของหนู
สองตัวรอ
แมน กินเยอะนะเนี่ย ช่วงเนี้ยน้องยูอะ
ของหนูมีแค่นี้
ส้มตำใครลูก
ส้มตำหนู
ด้าน
สมมติจะมากลั่นแกล้งซึ่งฉันมันบอ
อันนี้ไม่ใช่ของหนูเนี่ย
ว่าฉันจะไปเป็น
อะไร
สาวโรงงาน
ชาเขียวใคร
หลากหลายตัวไหมก่อนเพราะเพียงแค่ใส่
ชาเขียว
ชาเขียวใครนะ
ชาเขียวหนู
ส้มตำใคร ส้มตำหนูทำไมหนูกินเยอะจัง
ใส่เสื้อนักเรียนกับกางเกงยีน
ยังเซเว่นอีกเด้อ้าย
ฮะ
จบเสื้อนักศึกษากางเกงยีน
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้า
โอ้
มันไม่ได้เพราะว่าต้องใส่เหมือนกันไง
ยืนเรียงกันสามตัวแบบจิก ยืนเรียงตัวยืนเรียงตัว
เนี่ย
ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิง
เออ
คือใส่เสื้อ
ทิ้งแบบ
ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้เดี๋ยวกูยิงแม่งเดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่งจิก
ขาวเป็นเชิ้ตอ่ะ คือออกเชิ้ตออกนักศึกษาเหมือนกันเลย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
แจ๊กจักโจ๊กเจ๊ก
ใช่ครับ
แจ๊กแจ๊กแจ๊ก
ส่วนไปคือ
ตึงตึงตึง
เข้าห้องตัดกระดาษออกเลยตัดกระดาษเขียนซื้อหรอกอะ
กินเยอะมากครับ
ใส่ใส่สติกเกอร์ทั้งเงี้ยแล้วเป็นขาเสื้อ
นี่คือกับข้าวของ เด็กน้อยนะฮะเด็กน้อยน่าเอ็นดูมากนะครับ
แกเป็นป้ายซื้อป้ายซื้อติดใส่หมวกแล้วก็เป็นคือ
ส้มตำยำ
วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาเลต้า
ดีกว่าเพราะว่าของพวก
เดี๋ยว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 
ยืนเรียงกันสามตัวเดี๋ยวกูยิงแม่งแบบจิก
เค้กใครลูก
เค้กจากพี่ดา
แจ๊ก ชัก
ไม่ของใคร
ของหนู
ของหนู
แจ๊กแจ๊ก
กินอีกแล้ว
หาของเรากันแล้ว
เห็นอย่างเงี้ยกินเยอะมากนะครับ แต่น้องก็รักษาหุ่น น้ำหนักขึ้นบ่
กิน หน่อยๆบ่ค่ะอ้ายมีแต่รสแต่ก็
ลดบ่
เบื่ออาหารแหมค่ะมันมันเป็นกระเพาะแล้วมันเป็นฮากแหม
อ๋อ
กินบ่ได้เลย
ช่วงพระบิดาไอเป็นจอยเลย
เราไม่คือเราจะไม่โอเคกับแค่มันเอกนะครับ
ยิงหัวสมองฟง
คือ
เออ
ยิงหูไม้กระจุย
ในเรื่อง พี่ยูเนี่ยชอบพี่เก
หัวกระจุยตีกระจายไปเลยนะ
พี่เกจะเป็นช่างช่างซ่อมซ่อมเตารีดแน่ซ่อมเอาเอาเตารีดออกมานั่งเอาเตารีดเงียบออกมานั่งเตารีด
ถ้าไม่อยากแดก ต้า
เอาไปละ
ออกมา
มึงโหบอกว่าปืนนี่นะ
ทานทาน
เออ
ยิงหัวสมองฟง
เออต้องซ่อมเตารีดอ่าเก่งเตารีดเขาไม่นี่ก็จังสิ
ยิงหูหมอยกระจุย อย่านะอย่า
ป่ากับสิมือนี้ยินข่าวว่าสิมีสาว
ฉากแรกแม่อ้าย
ฉากแรกชุดเสื้อแบบเสื้อลายคือจั่งไปทุ่งเสื้อลายคลุม คันบ่มีก็ไปหาในในเสื้อผ้าที่เราเคยขาย แม่นแล้วก็กางเกงแล้วก็คันบ่คันอ้ายอยากให้ใส่ผ้าถุงนะ
กิน
สิ้นคือนำบ้านเราแม่นสิ้นหมุนเอว
เสียมากระแลงกับกิน
แม่นใส่หมวกหมวกหมวกเก่าอยู่นำเรือนเรานี่เจอกันในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตซ้อมก่อนเด้อ จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ อย่าลืมกดลิงก์ตามเข้าไปให้กำลังใจ เดี๋ยวเบื้องหลังมันสิรู้เรื่องก่อนครับ เบิ่งน้ำจิ้มไปก่อนครับ
ไม่เบิกยากเหมือนหัวหน้าวงเสียงวิหคหรอกค่ะ
<laughs> เวยบุรีจะคว้างดิ
เออ
สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ เอ็น วาย นั่งรอออกฉากทั้งหัวหน้าแล้วก็น้องยู
ไม่ไม่เบิกยากเป็นหัวหน้านกหรอกค่ะ
เกียงเจ้าของครับพี่น้อง เพิ่นเกียงเจ้าของครับ บอกให้พี่อ้อน <laughs> บอกให้พี่อ้อนเกียงเจ้าของ ฉากกำลังจะติดตั้งนะครับ ฉาก ฉากมาแล้วกำลังจะติดตั้ง อันนี้เป็นฉาก เอ็น วาย อยู่นะครับ ต้นซากุระ
ไปล่ะ ไปลูกๆออกมาแม่ลาอีวันหน้าอีปานี้ออกมาแม่ลาเออหาลูก
น้องโยออกฉากแล้ว
ผู้ฉันมาเฮ็ดงานนะคะว่าว่าได้อยากอยากมามีเรื่องกับไผ
ผู้ฉันไม่เห็นงานเลยค่ะไม่ได้อยากมามีเรื่องกับผู้ใด
พี่โบกอดอกกับยางวน ควรจะเป็นพวกบ้านนอกนะ สู่ เอายางวนไปก่อน นี่ควรจะเป็นพวกบ้านนอกพอกตื้อสะดุดตูนนะเนี่ย
สะดือตูน
ยูกิถึงว่าฉันนี่เป็นผู้ยิ่งบ้านนอก แต่ผู้ชายเขาไม่ได้ขอเขาเธอกินจ้าพ่อแม่ผู้ชายในไทยเฮ็ดหน้า ไม่ได้ขอเขามุเธอกินกันแล้วกันและมามือนี้ผู้ฉันมาเฮ็ดงาน ไม่ได้มาขอทานอย่ามาเห็ดที่จะมุฉันเป็น อย่ามาเห็ดที่จะมุฉันใดก็ปะนั้น
ฉากสุดท้ายแล้วครับ
นี่ ถึงผู้ชายจะเป็นผู้ยิ่งบ้านนอก
นี่
แต่ผู้ชายก็ไม่ได้ขอเขาไปกินเด้อ
ถึงว่าฉันจะเป็นผู้หญิงบ้านนอก แต่ฉันก็บ่เคยขอเขาผู้ใดกิน พ่อกับแม่ผู้ฉันเฮ็ดหน้าอยู่บ่ได้ขอเขามุเธอกิน
และน้องๆมีหยัง อยากถามถามอ้ายเด้อเดี๋ยวอ้ายสิพาไปยังเลาะโรงงานให้ทัว เพราะว่าโรงงานเฮามันมีหลายศอกหลายมุมบ่มีหยังหลายดอกแต่ละมือเย็บผ้า พับผ้ารีดผ้าซักขี้ได้เท่านี้ล่ะ ไอ้บ่พี่หาเป็นหยัง
ไอ้เกียดไอ้เกียดเบิ่งอยู่พวกสามตัวนี่มันเข้ามาในโรงงาน มันมาว่าให้ใส่มุก มันมายืนเว้านั่นเว้านี่แต่ว่าคิดเบิ่งมันนู่นน่ะ
เอาละเอาละ น้องๆทั้งสามคน เขามาใหม่แม่นบ่ อ้ายนี่สิพายาง ว่าแต่ละมือเขาเฮ็ดอีหยังแหน่ ซักผ้าพับผ้ารีดผ้า
ไอ้เกียด ไม่บอกดีแล้วมันไอ้หยังอยู่นี่แหม่
เอาตัวเป็นหยังเนาะเขามาใหม่ไก่เขาแนะนำเขาตัวเขามาก่อน
เอาโตนี่เป็น
ขึ้นหน้าโบสถ์นะวันนี้เนาะวันสุดท้าย
น้องเขานี่มาใหม่
จริงจังจริงจัง
จริงจังจริงจัง
ต้องแนะนำเขาตัว
จริงจังกัน
อย่างน้อยเขาเป็นคนอีสานด้วยกัน
<laughs> เบื้องหน้าครับเบื้องหน้าเบื้องหน้า โอ้ยอย่าด่าเลย
อีสานจังไหนไอ้เกียด ให้ลูกอีสานนี่ล่ะ
ละ จริงจังจริงจัง
ให้มึงอยู่ยโส
โอ้ยอย่าสวยอยู่ห่างกันพี่สาว